สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเศียรพรหมพิมพ์กลางนะครับ ของวัดสะแกนะครับครูบาชัยวงศานะครับพัฒนานะครับวัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะครับ เป็นผู้ที่ฐานจิตนะครับ องค์นี้ใช้ผงเก่านะครับของหลวงปู่ดู่วัดสะแกแล้วก็ไก่อธิธาตุ หลวงปู่ดูนะครับดังนั้นบางองค์จะเห็นดำๆเนี่ยเป็นเศษหลวงปู่ดู เป็นอธิธาตุของหลวงปู่นะครับผม นี่แล้วองค์นี้พิเศษนะ พระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลยฮะเห็นไหมวิบวิบแวบแวบ เต็มไปหมดเลย นะครับครูบาชัยวงศาพัฒนานะ ท่าน นะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านเชื่อว่าท่านเป็น ฤาษีวสุเทพนะครับผู้สร้างเมือง เชียงใหม่นะกับชาติมาเกิดนะครับที่ท่านสร้างพระรอดลำพูนนะครับ จะมีประสบการณ์พิสดารเยอะบางทีท่านก็นิมนต์พระรอดลำพูนมาได้เลยนะครับรุ่นเก่า มาแจกกับลูกศิษย์ นะครับ มีความมหัศจรรย์แปลกเยอะแยะมากมายนะครับเป็นผู้เสก นะครับ เดี๋ยวนี้พระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลยนะฮะ องค์นี้ นะครับ เมื่อระยะปีสองปีเนี่ยยัง ที่วัดยังพอมีให้เช่าแต่ว่าหลังจากนี้หมดเลยนะครับผมว่า มันมี นะครับฝั่งข้างหลังนี้ก็เต็มนะฮะพระธรรมธาตุเพียบเลยแล้วก็มี ฝั่งของ ผู้สำเร็จวิชา นะครับ จักรพรรดิ นะครับ วิชาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูหลวงตามาเนี่ยเสกแล้วบางคน สามารถเข้าถึงจิตเข้าถึงสมาธิมันก็ท่านก็มองเห็นนะครับณม้วนทองคำ ออกมาเต็มเลย รุ่นนี้ก็เลยหาจนกระทั่งปัจจุบันหมดวัดแล้วก็มีราคาถีบตัวสูงขึ้น นะครับแล้วประสบการณ์ก็เยอะเนี่ยข้างหลังนี้องค์นี้ก็เต็มเลยนะครับผมพระธรรมธาตุเสด็จเพียบ สวยนะครับเมื่อกี้ผมก็เน้นถ่าย พระธรรมธาตุเน้นๆบางทีแล้วก็ เพื่อที่จะนะครับให้ชมกันชัดๆ เป็นพิมพ์กลางนะครับของปี 40 นี้ไม่มีพิมพ์ใหญ่ มีแต่พิมพ์กลางกับพิมพ์เล็ก นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ เศียรพรหมพิมพ์กลางนี่นะครับผม 2540 องค์นี้นะครับถ่ายเห็นชัดๆเลยนะครับพระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลยนะครับแวบๆแวบๆ นะเห็นไหมเต็มองค์ตรงนี้ก็มี เนี่ยตรง ไหล่ของพระรูปนี่ก็มีนะ สรุปคือเต็มองค์นะเนี่ย เห็นไหม เล่นแสงครับปุ๊บฟิบปั๊บ นะครับเป็นพระธรรมธาตุเล็กๆนี่เต็ม เมื่อวานผมเพิ่งฟังคำพูดของ นะครับศิษย์คนสนิทของหลวงตาม้าท่านก็เล่าให้ฟังนะครับ ของหลวงตาม้านี่พระธรรมธาตุเสด็จเยอะกว่า นะครับเมื่อวานเนื่องจากมีการเอา นะครับพระผงจักรพรรดิไปแช่น้ำมนต์หลวงปู่ดู่นี่จะน้อยเพราะท่านไม่ได้แช่ แต่ผมว่าระยะหลังหลวงตาม้าก็ไม่ได้แช่นะแต่พระธรรมธาตุเสด็จเยอะ นะแต่องค์นี้ก็มีนะเห็นนะชัดเลย ข้างหลังก็เพียบ นะเป็นเกล็ดๆเพียบไปหมดเลย นะครับเว็บแบบดูจากคลิปเห็นเลยนะครับผม ธรรมธาตุเนี่ยหลวงปู่ดู่ท่านอธิบายให้ฟังนะครับว่าเป็น พูดพุทธเจ้าคือพลังงานพุทธเจ้าที่ท่านทิ้งเอาไว้นะพุทธเจ้าในอดีตที่ท่านเกิดมาเยอะมากนะครับผม ท่านก็ทิ้งพลังงานวัตถุมงคลไหนที่มีพลังงานความบริสุทธิ์ ก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จอย่างนี้นะครับอย่างองค์นี้ นะครับเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึง ส่วนหลวงตามาท่านไม่ค่อยได้พูดถึงผมว่านะอาจจะเป็นเพราะว่า ท่านปรารถนาพุทธภูมิเหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากหลวงปู่ดู่เนี่ยท่าน รวมบารมีนะครับใกล้จะครบแล้วนะครับ สมัยหน้านะครับพุทธันดรหน้าก็เป็นท่านมาแล้วนะครับผม หลังจากที่สิ้นยุค นะครับ พระพุทธเจ้าสมณโคดมองค์นี้นะครับผมท่านก็จะมาท่านก็เลยกล้าพูดแต่ว่าของ หลวงตามาท่านอาจจะอีกนานท่านก็เลยไม่ค่อย เขาเรียกสงวนคำพูดนะตามสไตล์ของปริยบุคคล นะครับ แต่ถ้าเป็นหลวงปู่ดูบอกเป็นพลังงานพุทธเจ้าพูดพุทธเจ้า ก็คือถ้าเกิดเอาพระนี่ไปเลี่ยมแล้วก็กำสวดมนต์เยอะๆเนี่ยพระธรรมธาตุที่เสด็จมาเยอะนะครับผมบางทีล้น กรอบด้วยซ้ำนะครับผมเพิ่มเติมนิดหนึ่ง